สินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าสินค้านี้เป็นไปตามมาตรฐาน
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี ท่านท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ
กาญจนบุรีอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าคิวจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ คิว วางจำหน่ายตลาดสด มีน้อย จังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้มีแผนเร่งประชาสัมพันธ์ของแผงหรือร้านค้าจัดหาสินค้าคิวมาจำหน่ายเพิ่มขึ้น ช่วยสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภค ได้สามารถเข้าถึงและหาซื้อสินค้าคิวได้อย่างสะดวกที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน ขยายตัวกว้างขึ้นแผนปฏิบัติ ราชการประจำปีของจังหวัดปีงบประมาณ 2561 ตลาดพบกันโดยตรง รวมถึงเป็นการแสดงศักยภาพ ของเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีเกษตรอาหารปลอดภัยได้มาตรฐานคิว
จังหวัดกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี แขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าคิวจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้นะครับ การส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอาหารปลอดภัย คืออีกหนึ่งนโยบายที่รัฐบาลต้องการพัฒนาและยกระดับคุณภาพความรับจากผู้บริโภคมากขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเป็นที่มาของการวางยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีในการส่งเสริมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมอย่างครบวงจรอาศัยความร่วมมือ ของทุกภาคส่วนตั้งแต่ต้นทางคือผู้ผลิต
มหกรรมสินค้าอาหารปลอดภัยได้มาตรฐานคิวจังหวัดกาญจนบุรีได้ตกเป็นทางการแล้วค่ะ ซึ่งกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 สิงหาคม 2561
7
รับป้ายทุกท่านนะคะ ได้ขยับขึ้นมาข้างหน้าค่ะ การทำอาหารนะคะแบบคิวให้เราได้ชมและชิมกันด้วยนะคะ